ไม้ที่ขาดไม่ได้เลย มะพร้าวกับกล้วย และทำไมเขาจะต้องให้ป้อนน้ำมะพร้าวป้อนไข่ให้นาคได้กินตรงนี้เก็บไว้เป็นความรู้นาค มะพร้าวเป็นผลไม้ของเทวดา มีธรรมะให้ข้อคิดนาคอยู่4ข้อ มองที่ลูกมะพร้าวนะลูกข้อที่1มะพร้าว ตกจากที่สูงไม่แตกเพราะมีเปลือกหนาห่อหุ้มไว้ดุจคนดีมีศีลธรรมแม้คราวตกต่ำไม่ทิ้งความดี มีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอเพราะความดีของตน ข้อที่2มะพร้าวมันมีน้ำได้โดยตัวของมันเองไม่มีใครตักน้ำใส่ ดุจตัวของเจ้าเองใฝ่ดีแสวงหาความดีทำดีได้ด้วยตนเอง และอ้ำก็น้อมรับคำชี้แนะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาตลอดใช่ไหมลูก ข้อที่3มะพร้าวมันตกน้ำไม่จมน้ำหรอกลูกมันลอยน้ำได้ดุจคนดีแม้พลาดพลั้งในชีวิตก็สามารถประคองชีวิตได้ไม่จมอยู่กับความผิดอ้ำจะไปจมอยู่กับความผิดทำไมล่ะลูกวัยรุ่นทุกคนเคยโกหกพ่อแม่ด้วยกันทั้งนั้นแหละวงเล็บใครดื้อมากดื้อน้อยกว่ากันเท่านั้นเองอย่าไปจมอยู่กับความผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมาเราเคยโกหกพ่อแม่เคยเถียงพ่อแม่เคยทำให้ท่านเสียใจไม่เป็นไรหรอกลูกท่านไม่ได้โกรธท่านไม่ได้ถือโทษอย่าไปจมอยู่ความผิด นำพาตัวเองไปสู่สังคมที่ดีได้อย่างเช่นวันพรุ่งนี้นาคจะก้าวสู่ในสังคมของพระภิกษุ ธรรมะพระพุทธองค์จะขัดเกลาจิตใจของนาคให้เจริญยิ่งขึ้นไปอนุโมทนาบุญโดยลูกข้อสุดท้ายข้อที่4มะพร้าวจมดินโคลนที่สกปรกก็สามารถเติบโตงอกเงยได้ดังคนดีแม้เกิดในตระกูลต่ำยากลำบากก็ยังสามารถเติบโตได้ก้าวหน้าเป็นคนดีในทางสังคมได้ อนุโมทนาบุญด้วยนะลูกนะ ไข่เป็นสัญลักษณ์ของมงคลเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนเป็นสัญลักษณ์ของความเกิดใหม่วันพรุ่งนี้นาคจะเกิดใหม่เป็นพระภิกษุ สิ้นความเป็นมนุษย์ เปลี่ยนเพศจากมนุษย์ไปเป็นพระภิกษุศึกขาลาเพศออกมาก็จะเป็นทิศทิศก็มาจากคำว่าบัณฑิตบัณฑิตมาจากคำว่าเราบวชแล้วเรียนแล้วในหลักศาสนาทีนี้มีครอบครัวได้ก็สบายใจแล้วลูก ต่อไปนี้ ไข่เป็นสัญลักษณ์ของมงคลเชิญคุณพ่อป้อนน้ำมะพร้าวคุณแม่ป้อนไข่นะครับแม่เอาช้อนผ่าไข่ให้ได้สักครึ่งหนึ่งนะ ผ่าไข่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ตักไข่แดงคำเล็กๆนะแม่ไม่ต้องตักคำใหญ่นะเดี๋ยวติดคอ เหมือนงานที่แล้วโอ้โหเราก็ลืมบอกขอตักครึ่งลูกเลย
ค่ะ เออหาน้ำแทบไม่ทันลูก
คุณพ่อเปิดฝามะพร้าวออกแล้วเอาหลอดจิ้มลงไปเลยนะสมัยนี้สบายแล้วไม่ต้องไปฟันผ่า
จ้า ค่ะ
โอ้ยกว่าจะผ่าได้บางทีลูกมะพร้าวกระเด็นกระดอนกระดกกระเดกกระดึงกระดับกระดับไหลลงไป
เออกินตามสบายเลยนาคจ๋า
เอาในระหว่างที่นะครับคุณพ่อคุณแม่ป้อนน้ำมะพร้าวเดี๋ยวเราทำพิธีเบิกบายสีเชิญทุกท่านประนมมือไว้นาครับเอามงคลจากคุณพ่อคุณแม่ไปนะลูกนะ สี วันนี้วันนี้สีประเสริฐเลิศล้นข้าพเจ้าจะขอเบิกบายสี อันเจ้าภาพเดินเชิญมาสถิตก็พร้อมทวนควรแก่มงคลพิธีขวัญทุกประกา น จันจิราราชครูโฮขึ้น3 ครั้งท่านที่มาช่วยกันรับโฮปี่พาทย์รัวสามดา
คุณพ่อแล้วก็ปักตามเทียน เดี๋ยวอาจารย์จะเรียนเป็นตัวอย่างนะคะ ภาวนาว่าชัยยังจงชนะเหล่าหมู่มารแคล้วคลาดจากภัยพานให้สุขสันต์ทั้งกายใจ แสงเทียนที่เวียนวนจงช่วยดลพ้นโพยภัย อย่ามีอันตรายมากรำกลายไกลหมู่มา สามแว่นสามรอบใหญ่นะคะภาวนาว่าชัยยะชัยยะ ปาดโศกและโรคภัยสุขกายใจได้ดังฝัน ผลบุญหนุนนำกันจงสุขสันต์กันทุกคน บวชนาคจงมากทรัพย์คณะนักรับกุศล โชคช่วยให้รวยล้นไม่ขัดสนทั้งเงินทอง พิธีมีมงคลจงช่วยดลให้พี่น้องสมหวังดังใจปองคนยกย่องเจ้าศรัทธา มงคลจงดลให้สุขกายใจไร้โรคาเงินทองไหลเทมาบุญรักษา คุ้มภัย ขอบคุณท่านเจ้าภาพแต่ซึ่งทราบในน้ำใจ มีงานครั้งกระใด ติดต่อไว้จะได้มา อนุรักษ์ฝากเอาไว้ศีลของไทยให้รักษา โบราณแต่นานมาคงคุณค่า อย่าละเลย เข้าสู่รอบที่สองภาวนาวัชัยยะชัยยะ ผ้าเหลืองดังเครื่องหนุนทดแทนคุณบุญมาเกยเป็นชายไม่ละเลยจะเปรียบเปรยพันนานา ผนวดได้บวชเรียนจงภาคเพียรเร่งศึกษา ศีลธรรมอันล้ำค่าสึกออกมาพาชื่นใจ บวชก่อนค่อยอ่อนเบียดไม่สอดเสียดให้เสียหายนาคฟังตั้งใจไว้ ศึกเมื่อไรใครแต่งงานทดแทนคุณมารดาเสียก่อนนะค่อยว่ากันแน่แฟนนาครักมานานศึกมาพันลัน วิวา กำลังเข้าสู่รอบที่3ภาวนาว่าชัยยะชัยยะจ้ะ ดีใจจริงนะที่ได้มาร่วมบุญมาเห็นพระนาคนั้นได้ทดแทนคุณ มาเห็นพระนาคนั้นได้ทดแทนคุณพระธรรมคำจนส่งผลบุญหนุนนำอยู่ในหลักสงฆ์คอยคงกระทำให้เป็นประจำคือหลักธรรมคำใจ ญาติญาติมาขอมารวมโมทนาทั้งเพื่อนพ้องและพี่น้องหลายตา ทั้งเพื่อนพ้องและพี่น้องหลายตาแสนชื่นอุราเห็นท่านมามากมายเจ้าภาพขอบคุณมาร่วมบุญไกลไกล บ้านนอกบ้านในซึ้งน้ำใจเหลือเกิน แฟนจ้างไปไหนบอกจะไม่ช้านานมาถือหมอนให้ในตอนวันงาน มาถือหมอนให้ในตอนวันงานหัวใจชื่นบานแจกทั่วกันกันชาติมางานวันนี้ร่วมยินดีไม่มาในขาดในขาดเป็นบุญเหลือเกินแม่คุณ เจ้าภาพซาบซึ้งยังติดตรึงในหัวใจ เห็นทุกท่านนั้นโรงงานมากมายเห็นทุกท่านนั้นโรงงานมากมายโชคดีมีชัยท่านจงได้ผลบุญให้ท่านรวยทรัพย์ธนานับเพิ่มพูนให้สุขสมบูรณ์ในลาภยศเงินทอง
สีวันนี้วันดีสีประเสริฐเลิศล้นข้าพเจ้าจะขอ เชิญขวัญเจ้านาคภูวนัทแสนนรินทร์ขวัญเจ้าจงเข้ามายนยินสู่ในกายกันเสียในวันนี้ ขวัญเจ้าเอ๋ย สามเชยโรชามานามิงขวัญมาอย่าถือดี ขวัญเจ้าจงเข้ามาสู่ในกายของเจ้านาคภูวนัทแสนนรินทร์ ขวัญเจ้าเอ๋ยถ้าขวัญเจ้ามาทางแม่น้ำที่กว้างใหญ่จะรับด้วยสำเภาทองขวัญเจ้ามาทางบกก็จะรับด้วยช้างพายขวัญพ่อจงพากันมาเหมือนเครือวันพันกันมาเหมือนเครือถั่ว มาเข้าเนื้อเข้าตัวกันเสียในวันนี้ เทศให้ลั่นคองชัยขึ้นสามวาระจันจิลาโห่ร้องขึ้นสามครั้ง ท่านที่ผูกข้อมือแล้วลุกออกได้เลยนะครับ บัดนี้พิธีทำขวัญสำเร็จลงแล้วญาติพี่น้องกำลังผูกข้อไม้ข้อมือเป็นการอวยพรให้กับเจ้านาคเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติพี่น้องของเจ้านาคที่อยู่รอบนอกได้ยินเสียงจะเข้ามาผูกข้อมือเป็นการอวยพรนาคก็เรียนเชิญนะครับ บัดนี้พิธีทำขวัญสำเร็จลงแล้ว ข้าพเจ้าขอรับผลหมากรากไม้ ไว้รับประทานบายศรีข้าพเจ้าขอรับไว้บูชาให้เป็นสิริมงคลแก่